วันนี้เรา
ป้าครับ
ครับ
ฝนตกแล้วเราจะไปห้างได้เหรอ
ฝนตกเหรอ
ใช่
ไปได้ดิ
แล้วเรา
เราไปรถยนต์อะ
เอาไปรถยนต์นะทำไมไม่ไปรถมอเตอร์ไซค์
วันนี้คือวันที่เราจะไปช็อป Adidas หนึ่งแสนบาทตามที่ทุกคนขอมา
ก็เห็นคนขอมาว่าอยากให้เราช็อปในงบเท่าไหร่แต่คนขอแสนหนึ่งอะเยอะ
ใช่ ใช่แต่มันก็ต้องทั้งพ่อแม่ลูกนะทุกคนไม่ใช่แบบหุ้ยเด็กจะแสนหนึ่งมันก็ไม่ใช
เราก็จะไป แต่เราไม่รู้ว่ามันจะเกินไหมแต่ว่าคิดว่าก็จะคุมคุม
่ ใช่ใช่ พยายามให้ไม่เกินแล้วกัน
คุมให้อยู่ในในแสนหนึ่งนะเพราะว่าจริงๆอ่ะเราเดี๋ยวเรามีไปเตะบอลที่อันนี้บอกได้แล้วแหละวันที่ลงคลิปนี้ก็คือน่าจะไปแล้วอ่ะน่าจะใกล้ไปแล้วก็คือเรา
ป้า ป้าป้า พอหนูซ้อมมันเก่งเราจะไปถ่ายคลิปที่เกาหลี
ครับ อ๋อ ที่เกาหลีโอเค
เกาหลี
เกาหลีไซบีเรี
อ๋อลืมไม่ใช่
บ้านไซบีเรี
เราอ่ะจะมีไปเตะบอลที่ยะลาเดือนเจ็ดมา
อืม
เราจะมีไปเตะบอลที่ยะลาอะไรเงี้ย
แล้วก็พ่วงพี่แนนกับน้องไปด้วย
ใช่ก็คือจะเป็นการนั่งเครื่องบินครั้งแรกของน้องขุนศึกด้วยฝากติดตามด้วยแต่ตอนนี้ฝนตกนิดนึงนะไปเดินทางกันดีกว่าตอนนี้เราก็มาถึงที่ช็อป Adidas แล้วนะครับวันนี้เราอยู่ที่สาขานี่
เซ็นทรัลเวิลด์ทุกคน
อ่าเซ็นทรัลเวิลด์
แล้ววันนี้ก็ตามที่แจ้งไปเลยงบหนึ่งแสนบาท
ป้าป้า
อย่าจำไหมครับ
ได้อะไรบ้างไปดู ที่นี่คือของเยอะมากเท่าที่เคยไปมาเฮ้ยที่นี่
ป้า ป้าครับ
ใช่
ดูเยอะที่สุดสำหรับ
ป้า
เฮ้ยมาป้าอยากดูรองเท้าคู่หนึ่งได้ปะ
แนนนะ โอ้ย
หัวตามมา เดี๋ยวพาไปดูทุกคนตัวนี้เป็นตัวที่พี่บอสอยากได้มากนะครับเหมือนเขามารีเมคนะมันเป็นตัวสองพันสิบนะ Adidas นะครับ
คุณศึกลุกขึ้นลูก
ตัวนี้ หูยพื้นสวยมากพื้นทำใหม่มาสวยไหม
พื้นสวยพื้นสวย
แล้วก็แต่ว่า ป้าอยากได้ตัวนี้เหมือนกันแต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยว่รองเท้าขอตัดสินใจก่อน
ตอนนี้ก็เท
ว่าแบบจะเอาสีไหนยังไงนะเพราะแบบช่วงช่วงนี้ก็แบบว่าเล็งๆแบบ เอฟ ห้าสิบ นะ ว่าแบบ คือจริงๆเอาอย่างนี้ดีกว่าคือเพื่อนพี่บอสซื้อมาทำแบบมีเชือกแล้วก็ไม่มีเลยเดี๋ยวเราไปลองก่อนว่าไหนใส่ดีแล้วเราก็จะมาซื้อเพื่อไปเตะวันที่เจ็ดเดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นบ้าง
ขุนศึกออกมาค่ะลูก
อุ้ยคุณซื้อ เฮ้ยหมาป้าว่าเราควรซื้อแซมบ้าให้ลูกเพิ่มอีกนะ
ที่มันแบบคู่นี้ใช่ป่ะแต่ว่าคู่นี้เริ่มเล็กแล้ว
ใช่ ใช่แล้วคู่นี้มันจะเป็นเชือกแบบยืดแต่ถ้าขุนศึกโตขึ้นหน่อยก็แบบว่ามัดได้ไง
อ๋อ อ๋อ
เออนึกออกปะ
เฮ้ยเกณฑ์แล้วเกณฑ์แล้ว
เฮ้ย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 
อ้วนอ้วน
ดื้อดื้อดื้อ ดื้อ
เฮ้ย
บอกว่ารองเท้าผ้าใบอ่ะขุนศึกควรซื้อเพิ่มนะ
สักสามสี่คู่หุยมีวูดดี้ด้วย
หุยวูดดี้น่ารักจัง
คุณศึกอันนี้เดี๋ยวเราซื้ออันนี้ไปนะคะ
โอเคไหมครับ
น่ารักมากแล้วเป็นอาดิดาสเท่มากอะแล้วก็เป็นไอ้นี่ไงสไปเดอร์แมนคุณศึกชอบมาก
โอเค หุยหมา
เฮ้ยเท่
เฮ้ยอันนี้ก็น่ารักว่ะ
เอ้ย
เออ
ป้านี่ก็น่ารัก
มีหมดเลยอ่ะ
ใช่
มาม้า เราเลือกไม่ถูกเลยว่ะ
เยอะมากของเด็กอะ
เยอะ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 จริง มาดูรองเท้าบอล
เยอะที่สุดที่เคยเห็นมา
มา อันนี้ว่า
ตัวนี้สวยปะ
อุ้ยคุณศึกชอบปะ
ไหนอามาอันนี้มาหมักกับเสื้อ
เหมาะกับเสื้อ
อะไรนะ
มามาอันเนี้ยเหมาะเหมาะกับเสื้อ
แปลกๆนะ
อะไรนะ
แปลกๆนะ
พระเจ้าเนี่ยไป
โอ้โห
โอ้ยโอเคได้
อ๋อ อันนี้จะเป็น Adidas Adidas ว
ที่เป็นแบบแฟชั่นใช่ไหม
าย สาม ใช่ครับ ว าย สาม มันก็จะแบบว่าเป็นแบบมีเสื้อญี่ปุ่นเสื้อเรอัลมาดริดอะไรพวกนี้นะ เท่เหมือนกันแต่พี่บอสขอดูก่อนเฮ้ย ม้า
ขอบคุณค่ะ โอ้
โอ้สวยจังอะ ม้า สวยอะ
เท่นะ
เฮ้ยตัวนี้ม้าตัวนี้หมื่นสาม
น่ารักนะแล้วก็ไม่แรงอ่ะเอาจริงก็คือไม่แรง
อย่างน่า ทุกคนสวยมากเลยว่ะ
เฮ้ยทุกคนอันเนี้ยคือใครสายแฟชั่นที่แบบชอบแต่งตัวแบบจี๊ดๆหน่อยอ่ะเออ
แบบ แต่ก่อนพี่บอสเอาแล้วเนี่ย
ใช่
แต่ช่วงนี้ก็แบบเบาลงแล้วแต่ก่อนนี่ใส่แน่อย่างเงี้ย
จริงอ้าว
ขุน
<laughs> คุณจะไปดูแล้ว
ผมจะไปเล่นกับพี่ละ อันอันเนี้ยเขาเรียกว่า
เอาเนี้ยฉันก็ว่าต้าเหนิงอะไปเอาแบบ Adidas ที่ไหนมาใส่ทำไมมันดูแฟชั่นจ๋าจังวะเฮ้ยแกฉันรู้แล้ว
ต้องมาเดินเซ็นทรัลเวิลด์
เฮ้ยคือแบบจ๋ามาก
<laughs> ของเยอะมาก มาอันนี้เขาเรียกว่าอะไรรู้ป่ะ Adidas Original ครับ
อืม
ใช่ก็จะเป็นแบบของ Adidas จริงๆที่ทำมาเลยอะ
มันวิบวับปะ
ระวังหัวแตกอุ๊ยแนน
แบบ ตาแตกกันไปข้างอะ
สิบล้อเปิดไฟสูงสาดเข้ามาหูตาแตก
อืม
อาจารย์แกทำทำสเก็ต
อยากได้รองเท้าสเก็ต
เดี๋ยวแกเราต้องไปช็อปเราไม่ใช่แบบอันนี้เราต้องไปช็อปเพราะเรามีงบช็อปแสนหนึ่ง
เอาโอเคไปเช้าก่อน มา อันเนี้ยเราเราจะไม่บอกคนดูแล้วแต่เราไปขอเลือกก่อนอันเนี้ยปาว่ามาต้องมีนะ
ทุกคนไอตอนที่เราช็อปอะมันจะอาจจะติดคนอื่นเราก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยหยิบแล้วใส่ถุงไปเลยแล้วก็ไป
คือหยุด หยุด หยุด
unbox ที่บ้านเพราะตอนนี้คนเยอะมากเธอเชื่อไหมว่าฉันขับรถวนที่จอดรถในเซ็นทรัลเวิลด์ว่าหนึ่งชั่วโมง
นั่งนั่งก่อน
ใช่หนึ่งชั่วโมงฉันรออีกครึ่งชั่วโมง
ไหนไปดูดิ
เรื่องนี้โกหกเรื่องรถเรื่องจริง <laughs> ขออนุญาตขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนนะคะทุกคน
นี่
มา
เมื่อกี้เราใส่เสื้อแมนยูใช่ไหม
คือพอดีว่าเรา ที่เห็นของขุนศึกอยู่นอกถุงก็คือ
เราถ่ายไปแล้วแต่แนนลืมเปิดไมค์
แล้วมันไม่ได้ยินเลยก็เลยว่า
ก็เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
โอ้ ยลืมเปิดใบ
โอเค เวอร์เวอร์มาเราเรารีวิวใหม่แล้วกัน
อืม
เออ
ของน้องขุน
เริ่มจากตัวที่ขุนใส่ก่อนเลย
ขุนใส่นี่จะเป็น
แมนยู
แมนยูเป็นทีมที่ขุนศึกชอบมาก
ไม่ชอบ
<laughs> ไม่ชอบเหรอใช่แล้วก็โอเคเป็นทีมที่ขุนศึกไม่ได้ชอบนะครับแต่รักเลย
ว้าย
ใช่ไหม ชอบไหมใส่แล้วมันคันไหมเสื้อแมนยูใส่คันไหม
ไม่ขัน
ไม่คันเหรอแต่ชอบไหม
ชอบ
ชอบแมนยูเหรอ
ไม่ชอบ ไม่ชอบพูดไหม
<laughs> หนูชอบทีมอะไร
แล้วเขาชอบทีมอะไร
เออลิเวอร์พูลครับ
กะอะไร
กับบาร์เซโลนา
เออแล้วได้เสื้ออะไรมา
ชอบ เสื้อแมนยูกับริว
แมนยู
กับริวมาดริด
คุยลิเวอร์พูลแล้ว
ไม่คือเราเป็นอิน
แล้วเมสซี่ เมสซี่
แล้วเมสซี่อะเมสซี่อยู่ในนี้แหละ
เมสซี่ เดี๋ยวมีมีมีคือจริงๆอ่ะเราอ่ะแนน
เป็นอีโฟ
เป็นอินโฟ แล้วเราอ่ะมีหมดแล้วลิเวอร์พูล
โอ้ย โอ้ ย
แมนซิตี้อาร์เซนอล
คือครบหมดอ่ะคือเราไม่มีทีมศัตรู
เรายังไม่มีตัวนี้
ใช่เราก็เลยคิดว่าเออเราต้องซื้อทีมศัตรู
เออ
เรายังป๊าป๊า
บ้าง
มาทำคอนเทนต์
ป๊าป๊าเรายังไม่มีชุดเหลืองทำไมตอนนั้น
ใช่อะไรไม่รู้ ไป
ในได้มาแล้วอ่ะ
ชุดเหลือง
นี่อ่ะอันอันนี้เป็นเสื้อออกกำลังกายง่ายๆนะชิวๆนะครับ
น่ารัก นี่คือตัวที่ขุนศึกชอบ
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน
โอ้
X Adidas
คือเขาจะมีคอลเลกชัน X Marvel ตอนเนี้ย
เยอะ
ใช่
เยอะ
นี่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 มาไปให้ดูนี่ก่อน
อ่ะ
นี่กางเกง Marvel นะครับแล้วเสื้อก็เป็นเสื้อตัวนี้ อันนี้กางเกงนะ ปึ๊บ
เท่มาก ขุนศึกคือชอบเลยอะ
เสื้อเป็นตัวนี้
และ Adidas ชอบทำชุดเด็กและทำเยอะมากแล้วทำเป็นเซ็ตประหยัดงบแบบนี้
มาระวังตะกร้าตกนะครับ ใช่ คือซื้อเป็นคู่ได้เลย
เออเนี่ยคือเขามาแบบคู่อย่างนี้เลยนะ อย่างนี้เลย
แต่แต่แต่เมื่อกี้พี่ขุนบอกว่าพี่ขุนชอบชุดนี้มา
ใช่น่ารัก
นี่ เห็นไหมกางเกงก็น่ารักเสื้อก็น่ารัก
ตัวนี้คู่กับอะไรอ่ะอ้วน
นี่ไง
ตัวไหนคะ
ตัว นี่ครับ
โอ
นี
นี่
่
้
แบบย้อนยุคย้อนยุคหน่อย
เอามาเลย อ่าเป็นเหมือนนักวิ่งสมัยก่อน
เออ
มา
ที่ชอบแบบผมหยิกๆแล้วโพกหัวเออ
เออเออเอ อ
<coughs> ฉันผมตรงฉันผมตรง
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
แล้วไป อ่าเก็บตัวนี้ไงที่ขุนศึกชอบนะครับคือ
แล้วไป ตัวไหนอ่ะ
ตัว
แมสซี่
เมสซี่นะครับผมเป็น
เมสซี่
Adidas เมสซี่
เมสซี่
ตอนนี้นันเห็นที่อาดิดาสทำยิมเยอะมากก็เลย
มาเร็ว
เออเป็นแบบ Smile Adidas Smile นะ
เอายิมมาให้ ลูก คือแบบน่ารักอะเห็นปะ
น่ารักมาก
ดูแบบแกจะใส่แยกหรือใส่แบบคู่ก็คือน่ารัก
โอ้ โอ้
เออ
เออ
ยใครดูทีที
เออแล้วก็ทุกคนขอมาว่างบหนึ่งแสนสรุปเราเกินนะทุกคน
แสนสี่หมื่นห้าพันบาทประมาณนั้น
ใช่หนึ่งแสนสี่หมื่น
นี่เพราะเราบอกว่าเราจะไปดูสติ๊กการขุนศึกอยากดูเมื่อคืนเพิ่งพูดกันมาเอง แล้วก็นี
เราก็เลยซื้อเลยม้าซื้อสูงๆนี่
ไม่อ่ยากได้สติ๊ก
ก็จะเป็นคู่นี้นะครับน่ารัก
นี่น่ารัก
มา
มาก
มาก
อยาก
ใครเอาตัวนี้กด เอฟ สอง เลย
ไม่ใช
F
อยาก่ดูสติ๊กมานานแล้ว
บอกบอกว่า F Stitch แล้วก็พิมพ์ตามด้วยชื่อมา อะไรอ่ะไม่ใช่ไลฟ์สด อันนี้สไปเดอร์แมน
อันนี้ แล้วอันนี้ขาดไม่ได้
นี่สไปเดอร์แมน X Adidas สวยตัวนี้
อ่ะอวดอวดอวดพี่
ว้า ว
ชอบ
พี่ไม่เห็นเหรอ
พี่เห็น
แล้วก็ถุงเท้าเด็กค่ะ
โอเค
โอ้ย
คู่นี้ที่บอสซื้อมาเพราะว่ารู้สึกลูกอ่ะใส่ไปโรงเรียนได้
ใส่สบาย
แล้วเขาไม่ต้องไม่ต้องมัดเชือกเองมันง่ายเวลาเขา
อืม
อันนี้ก็ไม่
ใส่ไปโรงเรียนนะครับอ่ะอันนี้เป็นเป็นแก๊ปตีนตุ๊กแก
ป๊าป๋าก็เลือกมา
เอ๊ะ
พี่บอสอะชอบ
แรงมากค่ะ
มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมะเป็นรุ่นคลาสสิกของ Adidas
ดูทุกคน
อืม
โอ้โห
Stan Smith
เขาอยากอวดแต่คู่นี้เป็นสีเก่าแล้วแต่ว่าคุณสึกเขาชอบสีนี้แล้วเราจะไปขัดลูกได้ไงอะ
รองเท้ามัน
ใช่ตัวนี้มีลิ้นเหมือนกันนะ
ไม่มี
ลิ้นอยู่ไหนคุณสึกลิ้นอยู่ไหน
ลิ้นเหรอ
อันไหนลิ้นไม่ใช่นี่เหรอ
อ้าว
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คนละคนละ
นี่
รู้มาก
คนละอัน
น่ารักนะ คนดูดิ น่ารักนะสีนี้มันดูแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
มันมีลิ้นอะ
สปอร์ตอะดูวุ่นวายนะม้าลูกเนี่ย
โอ้ย
บ้านเราแย่งกันพูดไงทุกคน
นี่แล้วก็มีซูเปอร์สตาร์นะครับตัวนี้
โอ้ ย
Adidas Superstar นะนี่ใ
นี่ก็
ทุก
ส่
เป็นแบบตีน
คน
ง่าย
ตุ๊กแกใช่ไหม
ไม่จบก็จบแล้วนะ
ใช่
หนูพูดจบแล้วนะตัวนี้
โอ้
แซมบ้า
ไม่เห็นอ่ะ
ขุนศึกมีแล้ว
แต่ว่าเล็กละ
ใช่แต่ว่าเริ่มครับก็เลยซื้อมาเผื่อเลยเพราะน้องชอบใส่เลย
เริ่มครับเริ่มครับ อันนี้ลูกออกได้เลยปะเนี่ย
ลวกได้เลยค่ะเชิญ
ไป
แค่ของคุณ
ค่ะ
ครับเชิญเชิญออกได้
ป่า
ขอบคุณนะคะที่มาในวันนี้
เลยครับ ขอบขอบคุณนะครับที่มาร่วมรายการนะครับคร
สักหนึ่งับทเพลงก่อนไป
บ อ่ะก่อนไป
ไปอยู่ที่ไหน
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะอ่ะยังไม่จบ
อ่ะ
ไปอยู่ที่
เพลงใหม่ได้ไหม
เพลงใหม่
อุ
อะไรนะที่ขุนศึกร้องฝึกร้องกับยุงรูดอะชีวิตที่มันห่วยแตกอะไรนะ
ชีวิต
คนอย่างฉัน
ฉันก็ได้จะมีอูอีอาไม่
คนละเพลง
เนื้อ อ่ะโอเอาอูอีอา
ไป
อ่ะอ่ะผมไม่เกี่ยวอ่ะผมขอโทษ
<laughs> ผมไม่เกี่ยวขอโทษเอาไป
ก็น่ารัก
ต่อด้วยของป๊าป๊าอันเนี้ยบอสไปเตะบอลที่ปัตตานีแล้วก็โยนสนับแข้งแจกคนดูเอฟซีใช่
อืม อ่ะจริงปะเนี่ย
ไม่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 มีละก็เลย <laughs> ซื้อ ซื้อใหม่
ฉันเพิ่งรู้
ก็เลยซื้อใหม่นะฮะ Adidas เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะใส่ เอฟ ห้าสิบ สีทองอะไรเงี้ย แต่ว่าเมื่อวานตัดสินใจอยู่เดี๋ยวจะขอลองของเพื่อน
มีสองสี
ใช่เดี๋ยวจะขอลอง
ที่เขาลังเล
ยะ
ยา
นั่นไง
แอบกล้อง เสื้อตัวนี้คือเท่มาก
ตัวเนี้ยคือเท่แต่พี่บอสอะปกติอะ พี่บอสอะใส่เสื้อ เอ็กซ์ แอล อยู่แล้วแต่พอเป็น Adidas อะบอสจะใส่ L แต่ตัวเนี้ย
ไซส์สากลอะ
ใช่แต่ตัวเนี้ยต้อง เอ็กซ์ แอล เพราะมันเป็นเสื้อแบบเขาเรียกว่าอะไร
ทรงเท่อะ
เสื้อเบสบอลแบบตัวใหญ่ๆอ่ะมันจะต้องใส่แบบ
แกต้องใส่ เอ็กซ์ แอล อยู่แล้วเว้ยแกใหญ่
อ๋อตัวนี้สวยนะ
สวย
เอาไว้ใส่วิ่งออกกำลังกายที่บ้านนะครับ
มีไปก็เท่านั้น
นี่ป๋าออกแล้ว
เพราะสามีไม่ออกกำลังกายมีเครื่องออกกำลังกายด้วย
อ๋อ
สามีจะออกกำลังกายไหม
คือ ออกครับตัวนี้ต้องบอกว่ามันเป็น Adidas ที่แบบคลาสสิกอ่ะคือใช่ใครต้องมีพี่เบิร์นนี่ใส่นะ
จริงเหรอ อ๋อ get get
อ่าพี่เบิร์นเขาพรีเซนเตอร์ Adidas อยู่แล้วก็พี่เบิร์นเป็นไอดอลไงใส่ตามแดด
พี่เบิร์นน่ารัก
daddy
แบบรักแบบ daddy
นี่ daddy เขาใส่ตัวนี้กูเลยใส่ด้วยเลย
เขาตะมูตะมีอ่ะ
นี่สวยมาก เพราะตอนไปเตะบอลปัตตานีกับพี่เบิร์นอ่ะน่ารักมาก
เขาตะมูตะมีอ่ะเขาดูน่ากอด
น่ารักมาก
หลังกล้องเขาเล่นต่อสู้กันแล้วนะทุกคน
หลังกล้องไม่ใช่ผมนะครับ เป็นคนอินเดีย
เป็นคนอินสตาดีนี่เหมือนกันนะคะอินเตอร์ไมอามี่เรามีของฤดูกาลเก่าแล้ว ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่แต่
อันเนี้ยก็ฤดูกาลใหม่แต่มันมีใหม่กว่านี้แล้วไงใช่ไหมเออเราก็ค่อยๆไล่เก็บตัวนี้ก็ห้าพันสี่เลยนะ
ใช่ใช่ใช่ แต่แต่จริงอ่ะไมอามี่อ่ะบอสกับพี่แนนคือแทบแทบทุกคอลเลกชันนะ
ชอบ พอแมสซี่อยู่
ใช่ แล้วที่สำคัญตัวนี้นะครับมามะเมสซี่
มาสิ
นะครับ
เหมือนกัน
มา ตัวนี้ห้าพันสี่ของมาเท่าไหร่
ห้าพันสี่เหมือนกันค่ะ
อ๋อเท่ากันนะแล้วก็ <coughs> ตัวนี้ชอบมากกดมาเป็นเสื้อยืดแบบใส่เที่ยว
เออเสื้อยืด Adidas เสื้อยืด
อันนี้ Adidas Bangkok เท่มาก
เท่มาก เนี่ยต้องโดนโดนแน่
ใส่ง่ายๆอ่ะ ใช่ถ้าแบบเนี้ยพี่แนนเอาไปใส่แน่เสื้อยืดอย่างนี้นะครับพี่แนนชอบเลยเฮ้ย ตัวนี้
พี่บอสชอบเลือกตัวดีๆมันตาดีอ่ะ
ก็มันอยู่ฝั่งผู้ชายพี่แนนอ่ะเอางี้พี่แนนเวลาเดินช็อปอ่ะมันเดินช็อปฝั่งผู้ชายนะเว้ย
แต่จริงๆแล้ว ใช่
ไม่เดินฝั่งผู้หญิงนะพี่แนนจะมาดูแนนดูจับผ้าจับผ้า
ใช่ เฮ้ย ทำไมมันนุ่มจังอะแก
<laughs> อันนี้มันเป็นผ้าพิเศษครับ นี่
มันนุ่มกว่าผ้าออกกำลังกายที่เคยใช้อ่ะ
ใช่มันมันมันนุ่มมากทุกคนเหมือนปุยนุ่นเลยดูดิเห็นป้าผ้าทิ้งตัวมากทุกคนดู
ใช่
ดึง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 
เวลาเราใส่ผ้าทิ้งตัวสิ่งแรกที่ทำให้เราสัมผัสได้คืออะไรปะความผอม
ตัวนี้ก็จะเป็น Adidas ปกติเอาแกะเลยเนาะมาเนาะแต่กลัวแบบเพื่อนๆลองไงวุฒก็ไปกอเอานะ
จ้ะ ไหนไหนเราว่าเราจะแบบเน้นออกกำลังกายไงแกออกกำลังกายจริงปะเนี่ย
ก็ออก ออกกำลังกายไปเยอะแล้วแต่ว่าพอดีว่าป๊าแบบเดี๋ยวต้องมีไปแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะขึ้นเครื่องไปเตะยะลาไปเตะเมืองทงเมืองทองมันก็ต้องมีชุด
อุ้ย เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวจะไปซื้อชุดวอร์มใส่ที่
ยะลา
Adidas ไปทริปยะลา
นี่ตัวนี้นะครับ
เมื่อวานสีแดงก็สวย สีแดงกับสีขาวที่เป็นแบบคอปีนอะ
อ๋อ
โอ้โห
นี่นะครับอันนี้สีดำใส่ออกกำลังกายนะอันนี้อาจจะดูเป็นกางเกงวิ่งปกติใช่ป่ะแต่ข้างหลังมีซิปครับตรงนี้สามารถเก็บโทรศัพท์เก็บตังค์เก็บอะไรอย่างนี้ได้
เห็นไหม
อ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยเสื้อออกกำลังกายมาจับ่ดูนะครับ
ใช ใช่
นี่
เว้ย ตัวนี้ ตัวนี้โคตรสวยอ่ะ ภูมิใจนำเสนอมากเลยนะครับ ตัวนี้น่ารักสวยอ่ะอันนี้จะเป็นแบบชิวๆชิวๆมาใส่สีดำนะป้าใส่สีนี้
ได้หมดอะ
โอเคปะ มันมันเหมือนกันว่ามาสองตัวแต่ว่าใหญ่มากเลยอ่ะ
เหมือนกันใช่แต่นะชอบแนนก็ชอบสีแจ๊สอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ผัดกัน
ใช่ ดูผ้าเขาดิอ่ะจับ
อืม มันเป็นผ้าที่นิ่มอะแต่ไม่นิ่มจ๋า
นี่ตัวนี้ ตัวนี้ชอบมาก พี่หมอเนี่ยชอบเสื้อแบบ
แนนชอบมากตัวนี้โดนแน่แน่
อ๋อ มึงอีกแล้วเหรอ
เออ
ที่บอสชอบคือตัวนี้เว้ย
เออ
มันจะดูแบบคลีนคลีน
บอสชอบสีนี้บอสชอบสีแนวเนี้ยแบบ
ใช่ สีแบบนูดนูด
พื้นๆอ่ะแต่แนนชอบสีแจ๊ดๆอ่ะ
นี่นะครับ อ่ะตัวนี้
สวยมากตัวนี้อ่ะซื้อต่อ
ฮะซื้อต่อเหรออ่ะสี่พันสาม
จริงป่ะเนี่ยโกหกเฮ้ยฉันเอาแก
ไม่ใช่บ้าปะเนี่ยส่วนอันนี้รองเท้า
ก็
จริงๆอ่ะป๊าจะไม่ต้องเหนื่อยเลยเว้ยถ้าม้าเปิดไมค์อ่ะเราจะเสร็จไปแล้วนะเว้ยคลิปเนี้ย
เมื่อกี้ลืมโทษทีทุกคน
อ่ะนี่นะครับเป็นรองเท้าพี่บอสจะชอบใส่รองเท้าคู่ใหญ่ๆอย่างนี้พี่บอสคิดว่ามันใส่แบบ แล้วมันดูเออมันดูใช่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 
มันดูเท่มันดูสมบุกสมบันอะแกเข้าใจปะ
คือ
แล้วคือเป็นผู้ชายที่ตัวใหญ่แล้วใส่รองเท้า
เล็กๆมันดูไม่ดีใช่ใช่ใช่
เล็กๆก็มันดูตลก พอบอสไม่ใส่ขายาวบอสใส่ขาสั้นไง
อืม
ต่อไปตาแนนของแนนก็จะมีไม่เยอะมีน้อยไม่มีอะไรมาก
เค เป็นออกกำลังกายเนาะเน้น
เป็นออกกำลังกายซะส่วนมากเปิดด้วยรองเท้าก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไปจัดอีกเขาบอก
เออเดี๋ยวจะไปจัดอีก ใครจะบ้าเสียอีกห้าหมื่นครบสองแสนมันก็ต้องทำใจกันหน่อยสิ นี่คู่นี
อันนี้สวยจริงอันนี้
้ นี่เลยที่ใครนะเจนนี่ปะ
ลิซ่าเอ้ยเจนนี่เจนนี่
ที่เจนนี่ชอบใส่แต่เจนนี่ใส่หลายสีอ่ะนี่แนนก็ซื้อมาเป็นสีดำแล้วก็ตอนนี้เป็นเสื้อออกกำลังกายอ่ะก็ดูเอาแล้วกัน
ให้เดี๋ยว สีอ่ะก็คือไปเป็นกรรมการได้เลยอ่ะ
เออชอบอะไรแปลกๆอ่ะ
กรรมการในหนามบอลอะมะ
นี่เห็นปะแกเห็นกรอบกางเกงฉันปะ
ก็คือใส่คู่ได้เลย
เออแล้วนี่มันดีตรงไหนหรือปะแกจะยกขาขนาดไหนซับในก็ยังมีน
ซับในซับใน นี่คุณแนนเขาชอบ
ี่ คือกางเกงตัวนี้คือแบบใส่กับเสื้ออะไรก็ได้มันจะ
ฟรีสไตล์
แนนชอบใส่แบบนี้มันจะรัดแต่ไม่ได้รัดแบบแหนมตุ่มมันรัดแบบสบายอ่ะมันกระชับเข้าส่วน
อ่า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 
เข้าใจปะออกกำลังกายรีดน้ำดีมากเลยอ่ะอันนี้ใส่กับเสื้อเสื้อระบายสีขาวได้
ป้ากำลังดูให้มาอยู่นะเนี่ยว่ามาเอาไซส์อะไรมาไซส์ S อ่ะ
นี่น่ารักปะคือตัวนี้คือน่ารักมากนะเห็นแบบคนใส่เยอะมากตัวนี้ก็น่ารักปะทำไมมันไม่น่ารักหรอ
มันน่ารักทำไมอ่ะ
คือมันน่ารักมากนะใส่ออกกำลังกายอ่ะ
ใส่ง่ายๆอ่ะแบบชิวๆเฮ้ย
เออ อันนี้สีดำผ้าแนนเคยใส่ออกกำลังกายผ้าแบบนี้ดีมากนี่แนนเห็นฝรั่งเขาใส่กันเยอะมากป้าตัวเนี้ย
สวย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  อ๋อ
นี่
ที่เมื่อวานเราดูไงแต่เราไม่ได้หยิบนะตัวนี้
ใช่เนี่ยเห็นปะ
แล้วอีกตัวหนึ่งมันเปิดหลังไงแต่ตัวนี้จะแบบอุ้ยนี่ไงใส่พวกแอร์พง AirPods อะไรได้
นี่คือเสื้อยืดของแนนเท่ปะ
สวยสวยสวย
ข้างหลัง ข้างหลังแล้วนี่คือข้างหน้า ใส่ผ้าอย่างเงี้ยผ้าทิ้งตัวใส่จะผอมมากทุกค่นอุ้ยฉันเลือกตัวนี้มาได้ไงวะสวยว่ะแล้วก็ตัวนี้
ใช มันจะดูแบบ ตัวนี้ก็คือแบบว่า
มันเป็นตัวมันเป็นเซตเดียวกับเสื้อคลุมป่านะแต่อันนี้เป็นเสื้อยืดมันมีเสื้อยืดเสื้อคลุมแล้วก็กางเกง
ชิล แล้วก็ดูดิพี่แนนซื้ออะเมน
อืม
พี่แนนอะชอบแบบของผู้ชายนะครับ
ใช่ ของผู้ชาย
จบหมดเลย
นี่
เนี่ย
รองเท้าออกกำลังกายยัง
เอ้ย
และนี่ก็รองเท้าออกกำลังกายที่แนนเลือกมา ยังติดเขียวเลยเห็นปะ ยังติดเขียวมา
คือถ้าใส่กับชุดนั้นอะเข้าเลย
คือมันมันมันดูสบายอะทุกคนมันดูสบายอะเข้าใจปะ
ใส่วิ่งใส่ออกกำลังกายนะเออดูง่ายอะ
เออ นี่เห็นไหมเราเตรียมเอาจริงที่ไปช็อปครั้งเนี้ยเตรียมตัวออกกำลังกาย
น่ารักจัง จริงจังนะ
จริงจังมาก
ก็คือ
เพราะแนนเข้าโปรแกรม Hormone Balance Diet แล้วก็ต้องมีออกกำลังกายควบคุมอาหารด้วยเนื่องด้วยสุขภาพด้วย
ใช่แล้วก็เดี๋ยว ป๊าขอฝากเพื่อนๆหน่อย ป๊าไม่รู้ว่าคลิปเนี่ยจะได้ออนอ่ะ คือสัปดาห์ไหนอ่ะเพราะว่าป๊าจะมีแข่งบอลที่ยะลา เอ้ยไม่ใช่แข่งบอลที่ยะลามะแข่งบอลที่เมืองทองสนามเมืองทองเราเจอกับทีมเกมเมอร์กิล
อืม
ซึ่งจริงๆอ่ะมันจะจัดเดือนเดือนห้าแต่ถูกย้ายมาเดือนหก ที่สนามเมืองทองแล้วทีเนี้ยป๊าก็เลยไม่รู้ว่าคลิปเนี้ยจะลงก่อนหรือลงทีหลัง แต่ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วพี่บอสแข่งไปแล้ว ก็เม้นบอกด้วยว่าเล่นดีไหม <laughs> แต่ถ้ายังไม่แข่งก็ฝากเป็นกำลังใจด้วย
อืม
เพราะเราเราไม่รู้ไงว่าคลิปมันจะได้ออนวันไหนนะ มันเรียงกันหลายคลิปนะ
ทำไมหน้าตาน่ารักจังวะวันเนี้ย
จุ๊บเลย
<laughs> ไม่เอา
จุ๊บเลยเร็วๆคนเขาอยากดูเร็วๆจุ๊บว้ายจุ๊บ
เป็นบ้าเหรอ ฟังนะลูก
ทุกคนก็คือหมดเนี่ยนะครับทั้งตะกร้าของขุนศึกอันนี้ของพี่แนนอันนี้ของพี่บอสนะครับ ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งแสนสี่หมื่น
ห้าพันบาท
ห้าพันบาท ก็ตามนี้แล้วกันทุกคนแล้วเจอกันนะครับ อี พี นี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับ อาจจะไม่ได้มีการซ้อมบอลของน้องขุนศึกนะ อี พี นี้ก็ relax กันไป
ก็ relax ตามที่ทุกคนอยากได้เออ
ใช่เพราะทุกคนเขาอยากดูนะครับ เพราะว่าถ้าซ้อมด้วยเปิดด้วยอะทุกคนก็ดูกันไปสองชั่วโมง
ตาฉ่ำไปเลยจ้ะ
เฮ้ยแต่คนชอบนะ เคยมีคนเม้นต์นะแบบพี่แนนทำคลิปชั่วโมงนึงได้ไหมก็ไม่ได้ถามกูกับคนตัดเลยว่าเหนื่อยไหม
เอาแบบไม่ตัดปะเรียวๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเฮ้ยแต่ขอประชาสัมพันธ์เลยไหนๆก็ไหนๆมันเป็นคลิปคุยแล้วคือเราอ่ะมีคลิปลงวันเสาร์นะเว้ย
มีด้วยนะทุกคน
ใช่แต่คนอ่ะไม่รู้คนก็เลยไม่ดูวันเสาร์เล่ยคนเขารอวันอาทิตย์อย่างเดียว
ใช มีวันทุกวันอาทิตย์เราจะลงกีฬาของน้องเลยกีฬาจ๋าของน้องที่น่ารักเท่และพัฒนาการของน้อง
ใช่
แต่วันเสาร์จะลงเป็น vlog vlog ของครอบครัวทำทุกอย่างไปเที่ยวงานเป็น
ใช่ เที่ยวเออ
vlog เป็น
เป็นแบบชีวิตประจำวันไปทำศัลยกรรมไปเตะบอลเล่นๆไปเล่นกี
เยอะอะ เออ ใช่ มันก็ยังเป็นช่องครอบครัวที่ครอบครัวจริงๆที่มีทั้งกิจกรรมพ่อแม่ลูกและมีทั้งกิจกรรมครอบครัว
ใช่ ใช่ หรือบางวันอาจจะทำอาหารก็ได้เออใครจะไปรู้หรือเล่นบอร์ดเกมทำทุกอย่างนะครับโอเคยังไงก็ฝากกดติดตามบอสแนน
ใช่ มีทุกอย่างเลย
Family ไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกัน อี พี หน้า อี พี นี้ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับพี่ชอบผมไหมพี่ไม่ชอบไม่เป็นไรคือใจไปแล้วอันนี้เพลงพี่บอสไปฟังได้นะครับยอดวิวจะแสนละ
เจ็ดหมื่นละเจ็ดหมื่นละลูกก็ไปแปดลูกก็ไปห้าหมื่นละ
ว่าป้าของน้องพี่ชอบ
พี่ชอบผมไหมอะพี่ชอบผมไหมถ้าพี่ไม่ชอบไม่เป็นไรให้ใจไปแล้วถ้าพี่ไม่เอาก็ทิ้งไปไอ้เด็กอย่างผมมันคงไม่สำคัญคุณไสยมนต์ดำระวังเอาไว้ละกันพี่ชอบ